สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปนึงครับผมกับพ่อลูกคุยกันหลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้า วันนี้เราจะกลับมาคุยกันเสมา มีคนถามเยอะเรื่องเสมา เสมาจริงๆมีทั้งหมดห้าบล็อกใช่ไหมครับ
ครับ
มีเยอะมากเสมามีตั้งห้าบล็อกมีหลายเนื้อ หลายเนื้อหลายพิมพ์ เอาพิมพ์ง่ายๆเลย เอาพิมพ์แบบ
ตั้งการบล็อกผมมาก่อน
เอาแบบง่ายๆเลย แต่ผมยังไม่รู้นะครับว่าจะมีบล็อกแขนหลุมเนี่ย เราก็ยังไม่มีใครทราบเลยว่า บล็อกหลุมเนี่ยเป็นบล็อกที่เท่าไหร่ แล้วอะไรเป็นบล็อกแรก
เออ
อะไรอย่างนั้นนะเราเราเราไม่ต้องไปคิด เรามาคิดว่าของแท้เป็นยังไงดีกว่า เดี๋ยวเรามาติดชมกัน เนื้อเนื้อทองแดงผมพ่อได้เนื้อเนื้อทองแดงอยู่ไหนเอ่ย
นี่เนี่ยทองแดงไล่ตรงนี้
ทองแดงเสมา
เนี่ยบล็อกหลุมมัน
อันนี้จะเป็นบล็อกหลุม เอาให้ดูให้ดูให้ดูบล็อกหลุมก่อน ให้ดูบล็อกหลุม ถ่ายไม่ค่อยชัด แสงมันเข้าวันนี้ไฟมันดับ เดี๋ยวผมจะ ชี้ไปที่ขออนุญาต เห็นไหมครับผม แขนตรงเนี้ยก็จะมีหลุม มีหลุมตรงข้อแขน โค้ดนี้ต้องชัด โค้ดนี้ก็จะมีโค้ดนะ นะเล็ก โค้ดจุด จุดที่ไม่ชัดก็มี แล้วก็จะมีแท่งขีด แท่งขีดอยู่ตรงนี้ จะมีขีดขีด นี่แท่งขีด ไอ้ไอ้ความที่เป็นวงเดือนมีเส้นตรงเนี้ย มีจุด มีเหมือนกันหมดแทบทุกบล็อกครับผม จะมีชัดแค่จุดบล็อก ไอ้ เรียกบล็อกอะไรนะบล็อกไข่ปลา ไอ้บล็อกอะไรนะพ่อ บล็อกที่เป็น ที่มีจุดอยู่ในร่องยันเขาเรียกบล็อก
เขาเรียกไข่ปลา
บล็อกไข่ปลา อันนั้นบล็อกไข่ปลาน่ะ จะค่อนข้างจะชัด ในเรื่องของ ไอ้ เส้น
จะมีเม็ดอันไงแล้ว
เส้นข้างล่างเม็ดจะใหญ่
ตัวหนังสือจะต้องเป็นผดเข้ามา
อันนั้นจะชัด จะเป็นเหมือนกับหนึ่งเจ็ดบางทีเขาหยิบไปอ้างเป็นหนึ่งเจ็ดคนดูไม่เป็นเขาก็ซื้อเป็นหนึ่งเจ็ด เนี่ยเนี่ยเขาเรียกบล็อกนั้น
แต่ของหนึ่งสี่นะไอ้หนึ่งห้าทั้ง
แต่ของหนึ่งห้าทั้งนั้น บางลูกบางนี่บล็อกไข่ปลาก็จะมีหยักหมาเหมือนกัน เหมือนกับหนึ่งเจ็ดเนี่ยหนึ่งเจ็ดก็จะมีหยักจากตรงเนี้ยไอ้หยักปากของปากหมาอะไรเขาอยู่ตรงเนี้ย แต่อันเนี้ยไม่มี เราสังเกตได้ ตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้ ตรงเนี้ยเขาจะมีขีด เขาจะมีขีด เราไปดูดีมันจะมีขีดเล็กๆขีดนึง เจาะเจาะอยู่ในร่องบัวเนี่ย แล้วไอ้ร่องนี้ ข้างหลังก็จะลักษณะเดียวกัน ข้างข้างหลังก็เป็นลักษณะเดียวกัน จะมีขีดอย่างเงี้ยแทบทุกบล็อก ถ้าจะเป็นบล็อกไข่ปลาก็จะมีจุดอยู่ในยัน ตำหนิแทบเหมือนกันหมดครับตำหนิแทบเหมือนกันหมดเลยเสมา เนื้อเงินเนื้อทองแดงแต่ค่อนข้างกันจะจะเป็นถ้าถ้าเป็นพวกหน้ากาก หน้ากาก ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งในข้างหลังมันจะมีหนึ่งสี่ที่ทำก่อนปั๊มก่อนแล้วก็จะมีปั๊มที่หลังจะมีจุดอยู่ในร่องยันอ่าอันนี้อันนี้ทองแดง ทองแดงมีหลายเนื้อแต่ว่า ทั้งนวะ
นี่นะวะ
ทั้งทองแดงจะตำหนิเหมือนกันครับผม
นี่นะวะ
เดี๋ยวให้ดูให้ชมนวะอันนี้นวะ อันนี้
ไม่รู้ ไอ้บล็อกหลุมนวะจะหมดหรือยัง นี่เนี่ยอ้าวนี่นวะบล็อก
บล็อกหลุม อ่าให้ดูนะบล็อกหลุมให้ดูบล็อกหลุมก่อน สวยสวยพระของหลวงพ่อก็สวยก็จะทำความสะอาดไม่ต้องกลัวว่าเออเฮ้ยทำไมพระใหม่เกินเพิ่งจะสร้างไอ้เพิ่งจะทับปั๊มไงไม่ใช่ครับผม พระเราต้องทำความสะอาดให้หลวงปู่ หลวงปู่จะสกปรกไม่ได้ เหมือนกันเหมือนกันจะมีจุด มีมีนี้ในร่องยันเป็นลักษณะในเหมือนกันหมดเลยครับผมแต่เนื้อนวะเนื้อทองแดงเหมือนกันหมด ขอบเหรียญน่ะจะตัดไม่ขาดอ่ะเราก็สังเกตได้ มันจะครึ่ง ของปีถ้าเป็นปีสิบเจ็ดก็จะบอกว่าของเขาต้องตัดขาด อันนั้นเรื่องของเขาเพราะว่าเขาเพิ่งปั๊มก็มี ปั๊มเมื่อวานวันซืนก็มี
ก็มีหลายองค์
เหมือนลักษณะเหมือนกันหมดครับผมนำตำหนิข้างหลังกับเนื้อทองแดงอันนี้คือคือบล็อกหลุม เนื้อเงิน ก็เหมือนกันครับผมเงินที่ที่ที่บอกก็คือเงินจะเป็นอย่างนี้ครับ เงินคือเป็นเงินธรรมดา เงินธรรมดาคือเป็นอย่างนี้ เงินไม่ได้ลงยา เงินเงินเก่าเงินเก่าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่เราสังเกตโค้ดนะครับทุกครั้งต้องสังเกตโค้ดโค้ดที่มากับบล็อกก็จะ เขาจะไม่ตัดไม่ขาด มันก็เรียกเขาเรียกเขาเรียกกันแล้ว โค้ดมากับบล็อกอ่ะเราสังเกตง่ายๆเลยพับปลอมอ่ะหน้าก็ไม่ใช่หน้าจะเบลอเบลอบัวไปหมดถ้าของหลวงปู่หน้าจะสวยคมชัด โค้ดก็ต้องชัด พอโค้ดชัดเสร็จปุ๊บตำหนิเราก็ไปดูได้ในตำหนิอย่างอย่างที่ว่าจะมีขีดในตัว จุด ใครจุด ตามอย่างนี้ที่จุด
ตัวหนังสือต้องเป็นผล
รายละเอียดตัวหนังสือก็จะเป็นผดจะเป็นผดไอ้ข้างเนี้ยก็จะมีขีดเหมือนกัน จะเป็นตำหนิเดียวกับเนื้อทองแดงเนื้อนวะ อันนั้นตำหนิเดียวกันอันนั้นไปเลยจะมีหลายบล็อกครับผมที่จะให้ดูทุกบล็อกก็คงจะ อธิบายน่าจะไม่หมด
อะไรๆไปบางองค์ก็มีจาน
ครับบางคนคิดว่ามีทั้งขูดผิวอันนี้ไม่ได้ขูดผิวมาดูไม่ได้ขูดผิวเนื้อเงินเนื้อเงิน เห็นไหมครับผม ยาจะไม่ได้ขูดผิว
อืม
ยาจะเรียบยาจะเรียบแต่ตำหนิจะเหมือนกันครับผมแต่อันนี้เอาไปลงยาคือเอาไปลงยาอีกทีนึง
ชุดชุดนี้กูผิว
นั่นคือขูดผิวใช่ไหมครับอันนี้เป็นเงินเงินเงินเก่าเรียกเงินเก่าเมื่อถ้ามีเงินที่เอาไปชุบ อะไรเงินเรียกว่าเงินบก เหมือนกันครับผมในตำหนิในตำหนิลักษณะจะเป็นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ดูให้ดู ขูดผิวขูดผิว อันนี้ขูดผิว ขูดผิวเนี่ยมันจะมีหลายขั้นตอนในวิธีการทำมากเลยก็ต้องเอาไปขูดผิวก่อนไปขูดผิวก่อนเสร็จปุ๊บก็ต้องเอามาลงยา เอามาลงยาอีกหลายขั้นตอนมากนะครับที่จะมาทำถ้าถามว่า
สามสี่ขั้นตอน
จะปลอม
ปลอมจะไม่ได้ไม่คุ้มมันไม่ปลอมไม่ได้
จะปลอมไปเพื่ออะไรครับ อย่างนี้ปลอมไม่ได้ครับผมจะปลอมไปเพื่ออะไรแต่ราคามันก็ค่อนข้างแรงผิดกันอันนี้ก็ ลงยาอย่างเดียวไม่ได้ขูดผิวราคาก็อันนี้เพราะว่าทำง่ายกว่า อย่างนี้ก็ทำยากกว่า อย่างนี้ทำยากกว่าราคาก็จะผิดกันอย่างแต่ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเนี่ยจะเหมือนกันจะเหมือนกันอันนี้ไม่ใช่หน้ากากนะครับอันนี้ไม่ได้ใช่หน้ากาก เดี๋ยวผมจะพูดถึงหน้ากาก เห็นไหมครับ
เด็ดเด็ดเด็ดชุดชุดนี้ก็เพราะผมเนี่ย แต่แต่มีทั้งขูดผิวแล้วทั้ง บ่มผิวนี่มากกว่านู้นก็
อันนี้จะหลุเห็นไหม
ฉลุยิ่งหนักใหญ่
สลูยิ่งยิ่งยิ่ง หาค่อนข้างยากแล้วปลอมค่อนข้างยากเลยแต่ว่าคลาสสิกบางคนชอบแขวนอย่างนี้เลย
ไอ้จะปลอมมา ทำเป็นเหรียญแล้วยังมาถลุออกอีก
ครับถ้าดูออกอีกแล้วข้างหลังเนี่ยจะไม่จะจะเป็นเรียบเพราะว่าปั๊มเลยจะไม่มีจะไม่ได้ใส่ ตัวหนังสือไว้ข้างหลัง ส่วนมากจะจานมือจานน้ำปูจะจานทุกองค์ จานจานข้างหลัง สวยนะครับผมมีทั้งหน้ากากทองคำก็มีเป็นเนื้อทองคำก็มี
ท่านศึกษาให้ดีแล้วจะรู้ว่าเนี่ยของแท้หลวงปู่อะ
เสมามีทุกสีนะครับผมแล้วมีหลายบล็อกหลายพิมพ์มากบางคนยังไม่ดีก็มาให้ดูก็ได้มาให้ดูก็ได้แต่บางทีส่งภาพมาให้ดูแล้วเราดูไม่ชัดเพราะว่าหนึ่งเราก็ต้องสังเกตด้วย เราสังเกตเราต้องดูความคมของที่กรอบโค้ดสังกติก่อน พอเราดูโค้ดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาดู มวลรวม
เนื้อผสมผสานอีก
ดูเนื้อดูทุกอย่างอ่ะเพราะว่ามันเป็นเหรียญเหรียญนี่มันจะดูค่อนข้างจะมันต้องฟิกหน่อย แต่ว่าเยอะเยอะเสมาทำอันไหนที่เป็นเงินบ่มนี่เป็นเงินบ่ม
นี่เงินบ่มนี่บล็อกผมจะหัก
เงินบ่ม ก็เหมือนกันมีทั้งเป็นหน้ากากไม่ใช่หน้ากาก
แล้วก็ขูดผิว
ครับผมอันนี้ ไม่ใช่หน้ากาก แต่ราคาแพงนะเพราะว่ามันไม่เคยมีมันหายากหายากจริงๆมีแต่พวกพวกกรรมการ
ขูดผิวด้วยนะเนี่ย เขาบล็อกผมด้วย
อันนี้ เป็นเป็นเป็นเงินอย่างเงี้ยนะครับแต่เผอิญเขาเอาไปเอาไป
เขาทำให้มัน อยู่คงทนอีกสวยงามอีก
ครับไม่ ไม่
ขั้นตอนยิ่งมากขึ้นอีก
ไม่ดำเอาไปทำขั้นตอนนี้คือ ฝ่าจะเอาไป ชุบกระไหลเงิน ชุบกระไหลเงินเสร็จปุ๊บก็ต้องมาแต่เขาขูดผิวก่อนแล้ว เสร็จปุ๊บเอาขูดผิวเอาไปชุบกระไหลเงินเสร็จปุ๊บก็ต้องเอามาลงยาอันนี้ยาวลงที่หลังนะครับผมหลายขั้นตอนมากที่จะมาทำเป็นอย่างนี้ก็คือมีเฉพาะพวกกรรมการเท่านั้นน่ะที่เขาเอามาช่วยกฐินผ้าป่าสมัยก่อนที่ว่าเนี่ยก็มีก็ค่อนข้างจะมีน้อยหน่อย
เออ ถึงสวยมากคนนึงบอกว่าพระใหม่ใหม่ยังทำไม่ได้รับประกัน
นี่ครับ ตอบโค้ดก่อนนะครับโค้ดกรรมการโค้ดศาลาเนี่ยเขาจะตอบก่อนนะครับเพื่ออันนี้เป็นเงินเงินอบอบผิว สวยสวยสวย จะให้ดูคืออันเนี้ยไม่ได้ขูดผิว
เออ
ไม่ได้ขูดผิวสวยนะครับผมจะลงยาเห็นไหม เงินไม่มีดำอ่ะพอได้แขวนไปก็บอกว่าแขวนผ้าใหม่เพิ่งจะสร้างแล้วโอ้ย ครับครับครับแต่บางทีเขาไม่รู้ว่าโอ้ยนี่สร้างตั้งแต่สมัยก่อนหนึ่งห้าหนึ่งสอง
เราจึงต้องต้องดูตัวอื่นเป็นหลัก
หนึ่งสามเนี่ยมาสร้างมาแล้ว
อย่างอย่างต้องดูตัวนั้นตัวหนังสือต้องมีเม็ดผดใช่ไหม
ครับ
ดูยังไงก็ต้องมี
เพราะมันเป็นตำหนิเดียวกันครับผมแต่เผอิญเอาไปชุบกันละ เห็นไหมสังเกตว่าจะมีกรรมการกับโคสลาแต่โคสลากับกรรมการจะอยู่ข้างใน เพราะว่าเขาเอาไปชุบที่หลัง จะให้ด
นีู่นี่ปีหนึ่งสี่กับหนึ่งห้านวะ
อาจจะเทียบ
หน้ากาก
อันนี้มาดูเครื่องแล้วหน้ากากอันนี้ก็จะเป็นนวะนะครับผมนวะหน้ากากจะเหมือนกันกับจะเหมือนพิมพ์เดียวกันหน้ากากทองคำ
เออ
เนื้อเงินหน้ากากทองคำจะเป็นตำหนิเดียวกันครับผมจะให้ดูแค่นวะก่อนเพราะหน้ากากทองคำน่ะ หมดแล้วเขานิมนต์ไปหมดแล้วที่ตำหนิ หาเขาไม่มีเดี๋ยวจะเอานวะแต่นวะหน้ากากทองคำยังอยู่นะครับผมเผื่อใครสนใจ บล็อกเดียวกันอันนี้เดี๋ยวผมก็ขอดูแป๊บนึง
ปีหนึ่งสี่ไหมตรงนี้
อันนี้
มีหนึ่งห้ากัน
อ่ะอันนี้จะเป็นปีหนึ่งสี่สร้างก่อนอันนี้ก็ได้สั่งก่อนมีสองบล็อกอ่ะปั๊มก่อน อันนี้ก็ได้ทำก่อนปั๊มก่อน อันนี้จะมีตำหนิอยู่ในร่องยันนะครับผม จะมีตำหนิอยู่ในร่องยันจะมีให้เห็นไหมครับผมจะมีจุดในร่องยัน ดูตรงอื่นไม่ต้องดูพี่เพราะว่าพี่ดูเป็นหมดแล้วพี่ดูในร่องยันว่าเฮ้ยอันนี้สร้างก่อนไหมอันนี้แล้วพี่ดูในในร่องยันเลย จะมีจุดในร่องยันอันนี้เขาเรียกปีหนึ่งสี่สร้างก่อน สร้างก่อนวาระแรกเขาเรียกวาระแรกที่สร้างก่อน ข้างหน้าจะลักษณะเดียวกันเหมือนกันเหมือนกันไม่มีผิดอะไรเลยกับอีกบล็อกหนึ่ง
สร้างแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบ
แต่ เนี่ยแหละครับผมสองพันห้าร้อยสิบ
ท่านต้องวางแผนมาก่อนแล้วเพื่อมาออกรุ่นหนึ่งห้า
อ่ะนี่ ก็คืออีกบล็อกหนึ่ง ลักษณะเหมือนกันครับผมหน้าจะเหมือนกันไม่มีผิดเลย แต่ร่องผิดกันที่ว่าให้ผมผมให้ดูในร่องยัน ใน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 ร่องยัน ไม่มีจุดอันนี้คือจะเรียบจะเรียบเลย นี่แหละครับผมสังเกตแค่นี้เอง แล้วพออ๋ออันนี้ผมมีรุ่นแรกเลยเป็นอันแรกอันนี้เป็นอีกรุ่น เดียวเดียวกันครับผมเป็นบล็อกเดียวกันเลยกับ หน้ากากทองคำจะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำอันนี้จะบล็อกเดียวกันเพราะว่าเขาใช้บล็อกเดียวกันก็ถึงบอกว่าทำไมเสมามีหลายบล็อกก็คือมีหลายบล็อกมากเลยครับผมบางทีเราต้องศึกษาเราศึกษาว่าพี่เก็บไว้บางทีเขาใครใครดูว่าเป็นของปลอม หากดูจะปลอมนะผมมาดูนะผมการันตีเลยว่าแท้ก็แท้ถ้าว่าปลอมก็ปลอม หรือไม่ก็มา
ถ้า ภาพสวยๆคมชัดแบบเนี้ยยังไงค่อนข้างจะแท้
ใช่ครับ บ้านค่าย บ้านค่ายก็ แต่เขาเปิด แต่บ้านค่ายน่ะอย่างเดียวคือประกวดกับออกไปเซอร์จะไม่มีหน้า ว่าเอามาให้แล้วออกไปเซอร์เลยไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
ไม่มีนะ เขาออกในงานอย่างเดียว
ออกจากงานอย่างเดียวไม่มีอย่าไปเชื่อใครนะครับผมว่าเฮ้ยบ้านค่ายเขาออกไปเซอร์ได้แต่เขาต้องประกวดเอาพระมาให้กรรมการเขาดูกรรมการไม่ใช่มีคนเดียวนะครับกรรมการมีเป็นสิบ แล้วลงมติอ๋อนี่ใช่อันนี้แท้นี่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 
ด็อกเตอร์ต้องคนนั้นเป็นคนดูควบคุมแล้ว
บางทีดูมาแล้วก้ำกึ่งก้ำกึ่งยังตีไม่ได้แล้วมีด็อกเตอร์จันโก้เขาเป็นคนตัดสินเลย อ๋อนี่ใช่แท้นี่คือของเลือดบ้านค่ายนะครับผมมีหลวงปู่ทิมอย่างเดียวพระอื่นไม่มี
ไม่มี ประกวดหลวงปู่อย่างเดียว
ครับผมสู้มาว่าพระหลวงปู่ มีเยอะ ยังมีออกมาไม่หมดที่ว่านค่ายที่ทางเนี้ยเขาเขาที่ที่ทำกันเนี่ยเพราะว่าสู้กันกับเรื่อง ว่าไม่มีการบีบมาหน้าพิมพ์พระ ของหลวงปู่สร้างมาเยอะ
ตอนนี้น่าจะมีพันกว่าพิมพ์แล้ว
เยอะมากนะครับ
เยอะมาก
เยอะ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 จริงๆบางคนเขามี
เขาไม่มีบีบหน้าพิมพ์เลย มียังไง รุ่นไหนรุ่นไหนมี ไอ้นี่ออกหมด
ก็เอามาศึกษากัน อย่าให้พูด
ของใครมีของใครมี
เดี๋ยวจะพูดเรื่องเจริญพร เจริญพรเดี๋ยวเอาไปคลิปหน้าคลิปหน้า ถ้าจะพูดวันนี้เลยก็เดี๋ยวไม่ทันจะไปธุระ พูดกับเรื่องเสมาเสมานี่มีไอ้ที่เขาบอกว่าเป็น เป็นพระรูปอะไรพระหล่อเนื้อมีมีเหมือนกัน นี่คุณพ่อหยิบมาให้ดู
องค์นี้นี่ยิ่งหายากใหญ่เพราะเป็นตัว
ตัวภาษาจีนนี่เรียกอะไร
ภาษาจีนมันมีเฮงตัวนี้ตัวเล้ง
เล็ก นี่เล้งเล้งเดี๋ยว
เล้งอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวผมจะให้ดู เห็นคุณพ่อ
วันนั้นเขาก็บอกใครใครก็บอกเขามีเหมือนกันบอกเอามาดูดิ
ใคร ใครมาขอเช่าไม่ไม่ขายเขาบอกว่าเขาเขาไม่มีเขามีองค์เดียวเล้งตัวนี้หายาก
องค์นี้ไม่ให้
ตัวนี้หายาก
เท่าไรก็ไม่ได้
อันนี้เนื้ออะไรครับผมอันนี้เป็น เล่นแร่แปรธาตุ
เนื้อ แร่แปรธาตุบรมพุทโธมั้ง
อันนี้เล่นแร่แปรธาตุเนื้อบรมพุทโธเป็นเหล็กเป็นหล่อนะครับผม
เนื้อหล่อนะ
อย่างนี้จะไม่ต้องไปปลอมหรอกปลอมใครจะปลอมปลอมไม่ได้
มันก็ปลอมปลอมมันก็ปลอมไม่ได้ตอนนี้
ถ้าว่า ถ้าว่า
นี่เนี่ยชุดเนี้ยบรมพุทโธหมดเลย มีเหล็กไหลอยู่อันนึงเนี่ย
พี่ไม่ได้คิดอะไรพี่คิดว่าพี่ใช้แฝงคุ้มครองตัวเองของพระหลวงปู่บารมีหลวงปู่คุ้มครองพี่เอาชุดเล่นแร่แปรธาตุใช่ไม่ใช่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นตะไบ
เนี่ยคนมาดูเนื้อเนื้อเงินเนี่ยเหล็กไหลนะครับเนี่ยไม่เหล็กอยู่ เห็นชัดๆเลย
อ๋อนี่เหล็กไหล
เห็นไหม นี่เนื้อเหล็กไหล
เล่นชุดนี้เล่นแปรธาตุเหมือนกัน
แร่แปรธาตุเหมือนกัน เพราะเนื้อเงินหมดเขานิยม
อ๋อนี่อันนี้อันนี้อะไรครับเดี๋ยวลองลองลองดู
นี่บรมพุทโธไม่ติด
โอ้ไม่ติดบรมพุทโธไม่ติดครับผมเนี่ยดูยังไง
ยังไงก็ไม่ติด
ดูยังไงก็ไม่ติดครับพี่ จะเป็นเหล็กไหล
มี เหล็กน้ำพีกับเหล็กไหล ไม่เหล็กไหล
นะ เอาอย่างนี้ไปแขวนที่คุ้มครอง
บริษัท ต้องมีสองคนขึ้นไป
ไม่ต้องมา
เขาก็จดในการจด
เถียงกันว่าไหนปลอมอันไหนไม่ปลอมอย่างนี้ไม่มีปลอมครับผมเพราะว่าห้างเขามี
คงก็ลง ได้
นะอันนี้เนื้อบรมโทอันนี้เป็นหล่อนะครับหล่อหาค่อนข้างจะยากไม่ใช่มี
ถ้าไปกู้อะไร
ทำไมประกวดที่คุณพ่อประกวดแล้วชนะหมดเพราะว่าคนอื่นเขาไม่มีเราก็มีคนเดียว
มาไปทำร่วมกันผมว่าก่อใช่ไหม ซื้อที่ป่ะ
เนี่ยเจอเก็บเลยครับเนี่ยไม่
นะ
ซื้อแปลงเล็กใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวปลอมไม่มี
อย่างนี้ไม่ต้อง
ไม่ใช่
ปลอม
ปลอม
ผลิตเขาจะต้องมี
อย่างนี้ แต่ราคาน่ะ
ยิงติดอยู่ในโฉนดก็ได้
จะแพงกว่าเนื้อทองแดงอีก
ไม่ต้องกลัวปลอมพวกนี้มันยังไม่ไม่เคยมีคนจะเคยเห็นไง
มี
เวลาไป กู้
ปลอมมันทำไม่ได้มันหลอกไม่ได้
เยอะ เจริญพรก็มีศูนย์แปดก็มีที่เป็นที่เป็นเนื้อแบบบรมพุทโธที่เป็นหล่อมีหมดกัน
ได้
แร่แปรธาตุมี
หมดใช่ไหม มีหมดเลย
แต่นี่มันมันน่าจะเป็นปีมันมีทั้งศูนย์แปดทั้งหนึ่งสองก็มี
กู้สองคนอะไรเงี้ย
เนี่ย
แต่
จำไม่ได้องค์ไหน
ศูนย์แปดมีด้วยเหรอ
มีเคยเห็นอยู่
เวลากู้
ในองค์ในนั้นเราดู มันต้องส่งอ่ะ
ไม่ได้
อันนี้หน้าผากจะเป็นหนึ่งสอง
แต่ดูตำหนิ
ติดติด
อันนี้หน้าผากก็จะเป็นหนึ่งสอง
เออ อย่างนี้ก็เป็นหนึ่งสองศูนย์แปดยังไม่เจอ
ที่เห็นนะ เออแต่หน้าผากจะเป็นหนึ่งสอง
นี่ก็ยังงงอยู่ว่า
แต่ศูนย์แปดคุณพ่อยังเหลือเยอะไหม
เหลือก็ประมาณแล้วห้าองค์ได้ว่า
ที่มันสิบกว่าล้านยี่สิบกว่าล้าน ทำไมมันไปบัวมัน
เหลือประมาณห้าวง
เพราะมันอยู่หลายที่ก็จำไม่ได้
ไม่เอา
ใครอยากได้ก็รีบเลย
เนี่ยมันอยู่ในนี้ก็ยังมี
ไม่รู้ว่าทำไมไปบัวมันยี่สิบแปลง
เพราะมันเก็บไว้ทั่วๆไปเผื่อกันหมด
ห้าพัน
พอหมดเอ้ยมันมีไว้ตรงนี้นี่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  มีทั้งเงินทั้ง
จำ
กลัวหมดกันเอาไว้ที่เดียวเดี๋ยวมัน
เสมาน่ะที่ว่ามีห้าบล็อกอ่ะ
ที่หนึ่งเขาก็มีประมาณสามแปลง
นี่ล่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้ามีคอยาว
แปลงสามแปลงหนึ่งแปลง สามแปลง
คอยาวหมายความว่า
ซอยเก้าที่ไป
ไอ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูอันนี้มันยังยังหาไม่เจอนะคอยาว
ไม่สี่
คอยาวตรงเนี้ยจะเขาจะยาวกว่า
ทองแดงเอาออกมาน้อยจังแล้ว
อันนี้ อันเนี้ยเขาจะยาวไอ้หูเนี่ยจะยาวขึ้นมานิดนึง แล้วแล้วเขาจะเห็นเขาจะเห็นหูข้างในอ่ะอันนี้ไม่เห็นคอยาวเขาเรียกคอนี้จะยาวกว่านี้นิดนิดนิดนึงสังเกตง่ายๆแต่ตำหนิเหมือนกันหมดครับผม
ถ้าไม่เอาเงินเขาสมมติว่าจะเอาสิบล้าน
ไม่มีแขนหลุมหรอกแต่ว่าตำหนิเหมือนกันหมดแต่ว่าคอตรงเนี้ยเขาจะยาวเนี่ยเขาเรียกบล็อกคอยาว
ถ้าคนให้
แท้เหมือนกัน
แปลงเดียวไม่พอนะโฉนดใบเดียวอ่ะ
ลักษณะเดียวกันมีเหมือนกันหมด
ถ้าฉันจะเอาเอาโฉนดมา
แล้วเขาเขาดูตรงนี้เอ๊ะทำไมเหรียญของฉัน
มีกี่ใบอ่ะ เนี่ยใช่ไหม
ตรงนี้ยาวขึ้นมาของสั้นอันนี้เขาเรียกคอยาวเขาเป็นอีกบล็อกหนึ่งเหมือนกันเป็นอีกบล็อกหนึ่งเหมือนกัน
ฉันจะให้มัน
ถึงว่าพระหลวงปู่ท่านต้องศึกษา
ครับ
เรื่องไก่
เยอะ
มีมีเยอะบางคนมาเอาดูอ้าวทำไมอันนี้ไม่เหมือนอันนี้มันมีตั้งห้าบล็อกอ่ะ
ที่เราไม่จำเป็น
อันนี้ละหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ถ้าถ้าถ้าอันนี้ดูก็ต้องเป็นหกบล็อก
ถ้ามาแลกไปถ้ำจะมีเยอะอีกต่างหากด้วยเพราะมีคนที่สัตหีบเขาดูเขาโอ้โหได้ประโยชน์จาก
เรื่องน้ำมัน
อาจารย์มากเลยเขาเรียกอาจารย์ เพราะเขาไม่มีแร่แปรธาตุมาเจอโอ้ยของอาจารย์มีนี่ว่ะเนี่ยเนี่ยอย่างชุด ชุดเนี่ยชุดเนี่ย เขาเห็นว่าโอ้อาจารย์มีเขามีอยู่เพราะว่าพวกนั้นเห็นไม่เอาเอา
อื มเดี๋ยวเขา
ไม่มี เห็นไหมท่านเจอแล้วท่านจะเห็นว่าเออใช่
เดี๋ยว
จะปลูกบ้าน
มาพูดกันยาวๆในเรื่องเฉพาะเหรียญ วันนี้
เขาทำไมทำไมขายที่
วันนี้ก็ได้โอกาส ต้องขอตัวก่อน
เออมันมีธุระกันเดี๋ยววันเสาร์ใหม่
วันนี้เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอีกทีวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยพอดีวันนี้ผมต้องไปธุระผมจะไปธุระ
พูดว่า
ก็
เอาเงินมาคนละครึ่งว่า
พ่อลูก
ฝากกดติดตาม
ทำด้วยกัน
นะ
ฝากกดติดตามช่อง
ได้ ได้นะ
ก็ฝากกดติดตามช่องสตองเกอร์
เออ
กดไลค์กดแชร์
ช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะ
กดให้เขาหน่อยติดตามเราจะได้มีกำลังใจในทำคลิปต่อไป
ใครดูคลิปผมช่วยกดให้เขา ด้วยนะครับรับประกันได้
ใครอยากดูช่างให้มาดูที่บ้าน
ครับผมใครอยากจะ ดูมาดูที่บ้านเลยหรือใครอยากจะโทรหาคุณลุงศักดิ์
มี ต้องโทรก่อนนะครับตอนนี้เพราะมันมีโควิดถ้าหมดโควิดแล้วประกันเต็มบ้านตอนนี้เข้าคิวยาวแล้ว
ก็ เดี๋ยวจะเอาเบอร์ลงไว้ทางท้ายท้ายข้างล่างเบอร์ของคุณพ่อเขา
บางคนก็ไปหาเบอร์แล้วก็โทรแต่ต้องต้องโทรนะถ้ามาช่วงนี้ผมจะดูก่อน
ใช่ใช่ใช่
คุณอยู่ในเขตไหนเขตไหน
โอ้นี่ก็ระวังกันมากเลย
มันอันตรายมากครับ
ที่ระยองก็อันตรายที่ก็อันตราย
ระยองก็ปิดนะ
ถ้าอยากจะได้ก็คุยกับลุงไปเดี๋ยวลุงถ่ายรูปให้ดู
เออ ถ้ามาช่วงไหนช่วงไหนผมก็จะบอกให้
ลุงถ่ายรูปให้ดู
เวลา
จะส่งไปให้ที่บ้านไม่ใช่แผงพระนะ
ไม่
เออผมไม่ใช่พ่อค้านะ
ครับขอย้
เวลา
ครับ
ำไม่บ้าน
ปีสอง
มีคนหลายคนเลยถาม
ไม่ใช่ ไม่ใช่แผงพระครับผมก็ถามว่าร้านอยู่ไหนไม่มีหน้าร้านนะครับผมเป็นบ้านแต่เผอิญบ้านผมติดอยู่ถนน
ไม่ได้ส่งมา
ติดอยู่ถนนตลาดซอยสิบสาม
ที่ดินต้องเปลี่ยนนะ
ก็มองเห็นไปมีรถวิ่งรถวิ่งไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่บ้านไม่ใช่นี่นะครับผมเป็นตึกแถวเหมือนกันเนี่ยแต่พ่อคุณพ่อซื้อไว้ตั้ง
ตึก อาคารพาณิชย์
โอ้โหยี่สิบปีแล้วมั้งตั้งแต่ราคาไม่เท่าไหร่ตอนนี้ก็
ซื้อพศสามสิบแปดมาอยู่เนี่ย
ตอนนี้ห้องละห้าล้านแล้ว คุณพ่ออุตส่าห์ซื้อไว้ตั้งแต่นู่นอ่ะ
ซื้อไว้สองห้อง
เพอ ติดอยู่ถนน
เก้าแสนอ่ะ
ขายของมั่งอะไรมั่ง เห็นรูปเยอะๆคนก็หาว่าใส่กรอบรูปเห็นอย่างนี้ก็หาว่าแผงพระไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ครับผมมาคุยกันได้มาถึงก็มานั่งกันแบบคุยกันแบบสบายสบายมาหาคุณพ่อใครมาก็ได้แต่ต้องโทรก่อนครับผมบางทีเขาก็ไม่อยู่
แต่มาเราจะได้มาน้อยๆมาเยอะไม่ได้อันตราย
ครับผม
ไปมา
วันนี้ก็ขอ กราบลาก่อนครับคุณพ่อคุยกันปีเรื่องคุณแผนหนึ่งห้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับผมให้สตองเกอร์วันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ให้สตองเกอร์เลยนะครับ
แตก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 